สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 พฤษภาคม 2565 นะครับ คนไทยทุกคนก่อนจะเดินทางไปต่างประเทศจะต้องทำ Certificate of Vaccination ก่อน สามารถที่จะทำได้โดยผ่านหมอพร้อมหรือไปที่สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง อยู่ในกรุงเทพนะครับ ใช้เวลาประมาณ 15 นาที วันนี้ผมก็จะบินไปที่พนมเปญกับสายการบิน Bangkok Airways นะครับ ภายในสุวรรณภูมิช่วงเช้าก็จะดูเงียบๆนิดนึงนะครับ ก็อาจจะยังไม่มีไฟล์บินเท่าไหร่นะครับ ขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทางนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมคนไทยไทยพาสปอร์ตก็สามารถใช้ระบบ auto อัตโนมัติได้เลยนะครับ หลังจากผ่านพิธีการหนังสือเดินทางแล้วนะครับ ก็มาแวะที่ Lounge ของ Bangkok Airways นะครับ ผู้โดยสารทุกคนที่ถือบัตร Bangkok Airways สามารถที่จะใช้บริการห้องรับรองหรือว่า Lounge ได้นะครับ ผมมาที่ฝั่งที่ตรงข้ามเกต 7D นะครับ คือเขาตรงนี้เขาจะเขียนไว้เลยว่ามี Lounge ของสายการบินอะไรบ้างนะครับ ก็เดินตาม เจอแล้วนะครับ เกต 7D เราจะอยู่ตรงข้ามก็เข้าไปเลย เรามาดูกันว่าในห้องรับรองผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับ วันนี้จะมีอะไรให้บริการบ้างนะครับ อันนี้ก็คือภายในห้องรับรองนะครับ วันนี้ผมเจอผู้โดยสารหนึ่งท่านนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ายังช่วงเช้าอยู่เลยไม่มีผู้โดยสาร เรามาดูกันว่ามีอะไรให้บริการบ้าง ก็จะมีกาแฟแล้วก็น้ำต่างๆนะครับ มีขนม มีแซนด์วิช อันนี้เป็น signature ของ Bangkok Airways คือข้าวต้มมัดก็จัดไปจุกๆ 7 มัดนะครับ ก็ขอให้ทราบว่าช่วงนี้ Bangkok Airways จะไม่เสิร์ฟบนเครื่องนะครับ เขาจะให้นำกลับไปกินที่บ้านนะครับ ก็จัดเต็มไปเลยนะครับ เผื่อหิวก็ 7 มัด พอทานเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่เกต F1 นะครับ Bangkok Airways วันนี้ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะแล้วก็เกือบเต็มลำนะครับ
เพื่อทุกคนครับมีความยินดีที่ได้ต้อนรับทุกท่านครับ บนเครื่องบินของเราแบบ
กัปตันแจ้งว่าจะใช้เวลาในการบิน
Airbus A320 ครับ
55 นาทีนะครับ
เที่ยวบินที่ TG
55 นาทีถึงพนมเปญ
933 นำท่านเดินทางสู่ท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญประเทศกัมพูชาครับ
สภาพอากาศข้างนอกก็ อย่างที่เห็นนะครับ พอผ่านเข้ามาในเขตพนมเปญ
วันนี้กับผมทำการบินกับนักบินผู้ช่วยคุณคมสัน
เมฆเยอะมาก
และขณะนี้ครับเราบินอยู่ที่ความสูง 33,000 ฟุตครับ จะเริ่มทำการลดระดับในอีกประมาณ 5 นาทีข้างหน้าครับ สภาพอากาศตามเส้นทางบินในวันนี้ครับ มีเมฆค่อนข้างมากระหว่าง เส้นทางบินครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยและนั่งประจำอยู่ที่ที่นั่งด้วยนะครับ เช่นเดียวกันครับที่ท่าอากาศยานพนมเปญ มีเมฆ โดยรวมค่อนข้างมากนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 32 องศาเซลเซียส เราคาดว่าจะถึงที่พนมเปญครับในเวลา 14:40 นครับ ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศกัมพูชาครับ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับ ประเทศไทย ขอเชิญทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ และขอขอบคุณที่ใช้บริการของ bangkokairways ครับ Good afternoon, my dear passenger. This is your captain speaking. Welcome aboard on our Airbus A320 flight PG 933 bound for Phnom Penh International Airport, Cambodia. Today I fly with my first officer, Kun Komsan. And we're cruising at 33,000 feet. We expect commencing descent in next 5 minutes. The weather en route for today is partly cloudy. Expect a light turbulence during descent. For your own safety, please keep your seatbelt fastened and please remain seated. Weather at Phnom Penh Airport is partly cloudy too. Temperature is 32 degrees Celsius or 90 degrees Fahrenheit. And we expect to land at 20 minutes to 3 p.m. local time, which is the same as Thailand time. And please sit back, relax, enjoy the ride.
ระหว่างเส้นทางการ บินในประเทศกัมพูชา
Thank you for flying with us.
นะครับก็สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะครับ
Have a nice day.
พอมาถึงกัมพูชาก็ปรากฏว่าฝนตกนะครับ ขั้นตอนพิธีการต่างๆก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเรื่องสุขภาพนะครับเขาก็จะเช็คเอกสารวัคซีน vaccination ของเราว่าฉีดครบหรือเปล่านะครับ ก็ถึงพนมเปญอย่างปลอดภัยครับ